ทุกคนดูนี่ สมมติพี่กดเลขมั่ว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 เลยอะไรก็ได้ แล้วพี่กดหารด้วย0และกดเท่ากับ ขึ้นว่า undefined ทำไมถึงขึ้นแบบนี้อ่ะทุกคนเริ่มมีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมทีนี้เมื่อมีข้อสงสัยทางคณิตศาสตร์นะทุกคนมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกับพี่ครีมในรายการสักแมทมั้ย นี่ทีนี้ถามว่า เลขเนี่ยหารด้วยศูนย์ไม่ได้จริงไหม ใช่ทุกคนเลขมันหารด้วยศูนย์ไม่ได้เนาะถามว่าทำไมอ่ะมันสามารถอธิบายได้ 2 เชิง ก็คืออย่างแรกเลยอธิบายเป็นหลักการทางคณิตศาสตร์เลย ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงตรงนั้นเนาะให้น้องๆเข้าใจง่ายวันนี้มาแบบรวดเร็วนิดนึง ขออธิบายสั้นๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น สมมุติโจทย์การหารทำยังไงก็คือเอาต้องมีการแบ่งเนาะสมมติพี่มีโทรศัพท์เนี่ย10 เครื่องโอ้รวยมากเลยมี 10 เครื่อง พี่ต้องการแบ่งให้น้องๆ5 คน โจทย์ก็คือต้องทำไง เอา 10 มาหารด้วย 5 หรือว่าเราก็จะได้ 2 ก็คือได้คนละ 2 เครื่อง แต่ทีนี้พี่อยากเปลี่ยนเป็นหารด้วย0พี่ต้องทำไง ก็คือโจทย์ก็จะเป็นพี่มีโทรศัพท์ 10 เครื่องเหมือนเดิม แต่ว่า พี่แบ่งให้น้องๆเนี่ย0คนได้คนละกี่เครื่อง ทีนี้พี่จะเอาโทรศัพท์ 10 เครื่องไปแบ่งให้น้องๆ0คนได้ไง มันเกิดขึ้นได้ปะมันเกิดขึ้นไม่ได้ มันไม่มีใครให้พี่แบ่งอะถูกปะมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นให้พี่ต้องแบ่งโทรศัพท์เลยทั้งนั้นทางคณิตศาสตร์การแบ่งให้คนศูนย์คนมันก็เหมือนการฝืนหารด้วยศูนย์นั่นแหละ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ มันเลยนิยามไม่ได้ error ไปเลยอะไรอย่างนี้ เฉพาะฉะนั้นเวลากดเลขอะไรก็ตามกดหารด้วยศูนย์เนี่ย มันก็เลยขึ้นว่า error undefined หรือว่านิยามไม่ได้นั่นเองวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะจะช่วยไขข้อข้องใจง่ายๆให้กับน้องๆทุกคนเนาะ ใครมีข้อสงสัยอะไรอีกที่สงสัยเนี่ยทางคณิตศาสตร์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเราจะไปพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่จะหยิบประเด็นเนี่ยมาไขข้อสงสัยให้กับเราเอง แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในปัญหาหน้านะคะ กับพี่ครีมในรายการสักแมทมั้ยบ๊ายบาย